สบายดี สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวเพชรคือเก่าครับผม ในช่องบ่าวเพชรสาวมลเนา อันนี้ก็มีคอมเมนต์มาเว้า เว้าถามมาข้อยก็อยากตอบเพิ่นพี่น้อง แต่ข้อยก็ลบถิ้มไปแล้วล่ะ มันบ่ม่วนหูม่วนใจพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากนำมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ ไม่รู้ว่า ใจอะไรจะได้บอดได้ขนาดนั้น
เอาสมอง
เป็น เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า แต่ว่าความคิดอันนี้
เอาสมองส่วนไหนมาพูดใส่เด็กก็ไม่รู้
เออ อันนี้เขาบ่ได้เว้าภาพรวมนะ เขาตอบเฉพาะเพิ่นถามมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่เขาลบไปแล้วล่ะ เขาบ่เอามาไว้ในช่องข้อย มัน มันรุนแรงสำหรับเด็กแล้วก็พ่อแม่เขา ถ้าเจอกับลูกเจ้าเอง จักเจ้าสิเป็นความรู้สึกแบบใด เจ้าก็สิรับบ่ได้คือกันนะ เขาบ่คิดว่าสิออกมาจากความคิดคน คนได้นะพี่น้อง
เพิ่นว่า วางสิ
อืมเพิ่นเว้าว่าจั่งใดล่ะแม่
สมัยก่อน สมัยคลอดลูกใหม่ๆ ไม่ให้ลูกกินนม
อืม
เออ ปล่อยให้น้ำนมไหลย้อยปานนั่นหมาแม่ลูกอ่อน
อืม
พอตอนนี้ทำเป็นมารักลูก
อืม
ทำเป็นมาหักลูก เออ ดูลูกสิ ลักษณะลักษณะก็ว่าเออลูกอะโตแล้ว อันใหญ่จนมันมอยอันเส้นมอยอันคนบัวน่ะขึ้นแล้ว ก็ยังเอาเข่าเต้ายังเอามาให้ดูดขวดอยู่
อืม อืม
เออเพิ่นเว้าหั้นนะ
เก็บไว้พี่น้อง
เว้าง่ายๆซะคือว่าอันมองมาหน้านี่มวยอะขึ้นแล้วนะยังดูดเต้าอยู่
อืม
อันนั้นคือคือเอาง่ายๆไม่ต้องว่าขนบัวข่อยเกิดมาแต่โตคนข่อยยังบ่เคยเห็นเด็กน้อยหกปีที่ขนบัวมันขึ้นพี่น้องบ่เคยเห็นน่ะนี่ค่ะข่อยนักชาประสบการณ์เจ้าของดอก ประมาณสิบสามปีเนี่ยละขนบัวก็ขึ้นอยู่หน่อยนึง
อืม
<laughs> เออนะประมาณนั่นแหละเออสิบสามปีพอสิบเจ็ดสิบแปดพูนละตั้งเต็มที่ไปสิบสามสิบสี่เนี่ยก็สิว่าขนบัวนะพี่น้องเออแต่ว่าหกปีนี่บ่เคยเห็นหกเจ็ดปีบ่เคยเห็นสิบปีก็ยังบ่เคยเห็นอืมสงสัยเราสงสัยอันเอื้อยอันนี้อะเนาะเอื้อยเนาะให้เกียรติให้เกียรติเรา
เออ คิดได้แนวไหน อืม <chuckles> เออ เออ ให้เกียรติเลา
อืม
สงสัยตัวเลาเองประสบพ้อกับเจ้าของ
บ่แม่นบ่แม่นลูกเรา
โอ้ ลูกเลาเป็นเนาะ
อาจจะได้ลูกแล้วเราเลี้ยงลูกแล้วแล้วลูกเราหกปีสัมมานาน่ะมีมีขนบัวขึ้นนะนะ
เออ เออ มีขนบัวขึ้น
คนมีขนบัวขึ้นแสดงว่าเป็นประจำเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มีประจำเดือนแล้ว อืมประมาณนั้นนะอืม
เออ แล้วก็ว่าจั่งใดแหน่เนี่ย
แล้วเท่านั้นแหละสิว่าจังใดก็ว่าซ้ำนั่นแหละเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นว่า อั่น หนึ่ง อั่น นางมนต์นี่บ่เอาน้ำนมให้ลูกกินสมัยแต่กี้เนาะ ปล่อยน้ำนมเหี่ยไปนำทางไปนำหยังล่ะว่าติ
เยอะ
เออ
ย้อยปันมาแม่ลูกอ่อน
เออ ย่อยปานหมาแม่ลูกอ่อน
ไป
เออ แล้วทุกวันนี้มาทำท่ารักลูก
อืม
อ่า ให้กินให้ดูดขวดนมทั้ง ๆ ที่คันภาษาบ้านเราเว้าก็คือว่าทั้ง ๆ ที่ขนขึ้นแล้วว่าติ
อืม
ต่อให้เจ้าเว้าใส่หรือเว้าจั่งใดเขาก็ว่าบ่สมควร แต่กี้น้องมนต์เลาก็เอานมให้ลูกกินเดะล่ะ บ่แม่นว่าบ่ให้กินเลย แต่เพียงแค่ว่าน้ำนม
ได้กินเป็นเดือนสองเดือนพุ่น
แม่น แต่ว่าน้ำนมน้องมนต์เลาบ่ค่อยมีซื่อซื่อ แล้วก็บีบ
ก็ยังสิบ่มี
อืม แล้วก็บีบ ช่วงเดือนสองเดือนแรกก็มีอยู่
เออก็ให้กินตั้งสองสามเดือนอยู่เด้ล่ะกูก็ปั๊มให้ลูกกูกินอยู่กูบ่สิไปปั๊มโซ่คนบ่ปั๊มน้ำนมให้ลูก
อืม แม่น แม่น แล้วก็ปั๊ม
กูบ่ได้แม่นคนสิมักโซ่แบบนั้น
แล้วก็ปั๊มใส่ขวดของอั่นแนวดูดของเด็กน้อยน่ะ
คนแต่ละคนมันบ่ได้คือกันเด้อบางคนเขามีลูกอ่อนเขาก็ปั๊มน้ำนมโชว์คนกูบ่ได้กูบ่เป็นเด้อกูบ่แม่นสิอยากไปอ้างไปอวดนมแบบนั้น
อืม เออ อืม แต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าคนอื่น
อืม
แล้วแต่ อันนี้เราเว้าเฉพาะตัวเรา
อืม อ่ะบ่ได้เห็นเฮาปั๊มนมบ่ได้เห็นให้อันนั้นน่ะว่าเฮาบ่เอานมให้ลูกเฮากินลูกขี้กูนี่
อืม
มึงสิมารู้ดีหยังแม่ลูกอ่อนบ่ให้ลูกกินน้ำมันก็ย่อยแล้วว่า
อืม อืม อืม
มันก็มีอยู่แล้วนมอ่ะเป็นหยังมันสิบ่มี
ฮ้วย คันมันเบ่งคักคักมันฮอดหยดออกพู้นบ่แม่นบ่
มันเจ็บแล้ว
เออ
บ่ให้ลูกกินมันก็เจ็บแล้วเนาะ
แม่น ธรรมชาติเนาะ
น้ำมันเบ่งนมมันเบ่ง
แม่น
อืม
แล้วก็ว่า อั่น ไปหาเว้าว่าใส่เปรียบใส่หมาแม่ลูกอ่อนก็ถือว่าเจ้าก็นิสัยบ่ดี เจ้ามาหาเปรียบคนที่บ่รู้จักกัน โดยที่ว่ามาเบิ่งเขาแล้วอาจสิบ่มักเขาแล้วก็มาเว้าว่าเปรียบใส่นั้นใส่นี้ แต่นั้นก็บ่เป็นตาเครียดดอก แต่มาเว้าใส่ลูกบัดนี้พี่น้องว่าทำท่ารักลูก
คนบัวว่าซั่นพันสิมาทำท่าหักอีสันดาน
อืม
ลูกนะเพื่อนสิมาทำท่าหักได้ มันก็หักออกจากใจเลยแหละลูกอีสันดานอืม
คิดได้แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ คนสิมาว่าให้คนอื่นว่าทำท่ารักลูกเนี่ยเนาะ
เออ ถ้ากูทำท่าหักกูสิมาเลี้ยงให้หยังเลี้ยงเบิดข้าวเบิดน้ำเบิดเงินเบิดคำยังเลี้ยงเด็กน้อยคนคนหนึ่งมันได้ใช้เงินแท้
อืม เออ
อืม
คิดได้แนวใดเนาะ
เขาบ่แม่นลูกกูกูสิเอามาติดโตกูต่อยต่อยต่อยแบบนี้บ่
อืม เกิดเป็นมาเป็นคนเราก็ คันคือจั่งข้อยนี่เปรียบเทียบใส่ตัวข้อยเองเนาะ ถ้าเกิดข้อยบ่รักบ่แพงคนอื่นเนาะ ข้อยก็เก็บไว้ในใจเดะ
มันต้องมาแสดงความคิดมันต้องมาแสดงออกให้คนเห็นสันดานดอก
แม่น ข้อยสิบ่ไปหาแสดงในช่องนั้นช่องนี้ว่า มันก็มีคือกันล่ะช่อง YouTube ในโลกใบนี้ที่ข้อยก็บ่มักคือกัน อืมข้อยเบิ่งช่องใดช่องหนึ่งข้อยบ่มักแต่ข้อยบ่พิมพ์เดะ
อืม สิไปเว้าให้เขายังมันบ่แม่นเรื่องของเฮา
แม่น เฮ้ ข้อยก็เบิ่งไปแล้วข้อยก็ปัดเลื่อนผ่าน
อืม
อืม ถ้าช่องใดข้อยมักข้อยก็คอมเมนต์ กดหัวใจ กดไลก์ อืม กดไลก์กดแชร์ว่าไป เออ แชร์ลงฟอกลงเฟซไป Instagram ไป เออ
มัก
TikTok อันใดข้อยมักข้อยก็ไปแชร์เออ
คนเฮานะก่อนสิด่าเขาเขาต้องเฮ็ดผิดเขาต้องเฮ็ดผิดอีหลีจังเว้าให้เขา
เออ
บ่แม่นเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาแพงลูกเขาเขาดมลูกเขาเขาว่าเขาแสดงหักลูกเขา มันบ่แม่นแนวสิมาเว้ามาว่ามาด่าแบบนั้นนะ
อันนี้ข้อยเลียปากแหน่เด้อพี่น้อง
เออ
เพราะว่าปากข้อยแตก ปากแตกแล้วเอานั่นมาทาแหม
การเฮาเป็น
เออ มันเลยเป็น
การเฮาเป็นเอฟ ซี คนหลายๆคน
มันมันแบบนี้
มันก็ต้องเบิ่งว่าเออเขาเฮ็ดหยังผิดต่อสังคมบ่
อืม
ถ้าแบบนั้นน่ะผิดต่อสังคมน่ะด่าได้ครับ เอฟ ซี ก็มีสิทธิ์เว้าได้คือกันบ่แม่นว่าเขาบ่มีสิทธิ์เว้าอันนี้เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้กับสังคมเสื่อมเสียเลยเฮาก็อยู่ของเฮาแหม
อืม
มีอยากมีกินก็เรื่องของเฮาบ่มีก็เรื่องของเฮา เออ เห็นบอกเขาเจ้าออกข่าวกันนั่นเวลาอันคนมันนั่นเว้าเรื่องบ้านเรื่องเมืองกันมันผิดแมนผิดหยังเออเขาหุ่มด่ามันน่ะเออก็สมควรน่ะนะ
อืม
เออเฮาบ่ว่าอ่ะนะอืม
ปากแตก ท่าลิสมัน
ถ้าเฮาเฮ็ดคลิปเฮาบ่เว้าหยังก็เฮาบ่ด่าเอฟ
วัสลิน
ซีเอ้าไม่ได้ยินเสียงด่า เอฟ ซี เลยว่าซั่นเอา
อ้าว บ่ได้ยินเสียงด่า เอฟ ซี เลยบ่
เออ
อันนี้คอมเมนต์ที่สองกันบ่เนี่ย
เออ
อันนี้คอมเมนต์ที่สองบ่แม่นก็สิตอบ ถ้าเกิดว่าบ่ค่อยอยู่ดีๆก็ทำไมต้องมาพิมพ์แบบนั้นบ่ค่อยสิไปด่าเพิ่นได้หยัง เอฟ ซี
อืม
ถ้าใช้คำว่า เอฟ ซี คือบ่ค่อยฮักเพิ่นเด้จั่งเอิ้นว่า เอฟ ซี
แม่นอันที่ค่อยด่านะกูบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เออ
เอฟ ซี นะนะ
ที่น้องมนต์เล่าให้เล่าว่าขึ้นคือว่าคนที่มาด่าครอบครัวบ่ค่อย
มันจะไปเว้าเมารวมแบบนั้น
อืม บ่อย่าไปเว้าออกเหมารวมแบบนั้น ถ้าเอฟ
อืม
ซี ที่เพิ่นมาเบิ่งด้วยใจให้กำลังใจกดหยังให้บ่ค่อย
เออเฮาผัดสิไปด่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ข้อยก็ย่อมือเอาข้อยเฮ็ดคลิปก็หวังให้คนมาเบิ่ง แต่ว่าผู้เจ้ามาเบิ่งข้อยก็บ่ได้ห้ามเด้ผู้เจ้ามาเบิ่งแต่ว่าผู้เจ้าด่ามา คนเรามีความรู้สึกนึกคิดคันอันใดมันบ่แม่นหรือว่ามันเว้าใส่ใจหลายเราก็ต้องเว้าคืน เออ ถ้าเรารู้ว่าเราผิดเราก็สิถอยดอกคนเราน่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราบ่ผิดเราก็ต้องปกป้องพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าเรารู้ว่าเราเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเออกูสร้างให้ความเดือดร้อนให้เขาเจ้าตอนนี้เราก็ต้องหยุด อืมคันเราเป็นผู้ใหญ่พอคันเรารู้นะ นอกจากเราเฮ็ดหยังโดยที่สิ่งที่เราบ่รู้ รู้เท่าบ่ถึงการก็ขอโทษขออภัย คนบ่รู้คือคนบ่ผิดพี่น้อง แต่เขารู้เขาคือบ่เฮ็ดเป็นไปในฟอร์มนั้นดอกแม่นบ่แม่
อืม
เออ ก็คือจั่งว่ามาด่า เอฟ ซี นี่มันจะใช้คำบ่ถูกเดะ คนที่มาด่าผู้ข้อยผู้ข้อยบ่ได้ถือว่าเป็น เอฟ ซี เป็นคนที่บ่มักกันมาเบิ่งแล้วก็ผ่านไป เพิ่นบ่มัก
ไม่ต้องการ
เพิ่นสามารถแสดงความคิดเห็นของเพิ่นได้ อ่า คันเพิ่นแสดงความเห็นที่มันเกินเลยแบบ แบบล่วงเกินแบบเว้าไปแบบ สมมุติว่าข้อยกินข้าวมื้อเช้าเนี่ย จำเป็นหยังต้องมาพิมพ์ว่าไม่เห็นด่า เอฟ ซี เลยแหน่มันเกี่ยวหยังกันกับข้อยกินข้าวบัดเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงด่า
เออ ไม่ได้ยินเสียงด่าจั่งซี้บัดนี้
เสียงด่า เอฟ ซี เลยว่าซั่น
เออ
เอาเวลากูด่าเขาว่ากูด่าเวลากูบ่ด่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้สรุปเราสู้ต้องการแบบใดกันแน่
อืม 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 ประกาศ จักสิเว้าแนวใดข้อยก็เอาเป็นว่าเป็นตัวของตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาบอกทั้งว่าหนึ่งอย่าโต้ตอบ สองตอบเลยน้องมน มันหลายผู้หลายคนหลายความคิด อันไหนไม่ใช่ต้องออกมาปกป้องมาอธิบายชี้แจงนะ พอข้อยเฮ็ดอธิบายชี้แจงก็มีคนมาบอกอย่าโต้ตอบอย่าตอบโต้ เอาเป็นว่าข้อยขอร้องอีหลีพี่น้อง ให้ผู้ข้อยเฮ็ดคลิปด้วยขอขอบคุณความห่วงใยอีหลีเด้อพี่น้องเขาเว้าจากใจอีหลี ถ้าเขาเว้าแบบนี้ก็ว่าข้อยเสแสร้งเว้า เอาเป็นว่าข้อยขอบคุณขอบใจที่ความหวังดีที่ไหลมายังกับเทน้ำเทท่ามาหาครอบครัวผู้ข้อย ขอบคุณที่รักลูกผู้ข้อย ขอบคุณที่สิเว้าใส่หรือรักอีหลีก็ขอบคุณอีหลี แต่ว่า ขอเถาะพี่น้องขอให้พวกเราเฮ็ดคลิปด้วย เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เฮ็ดแนวสิ่งที่ เอฟ ซี ผู้ข้อยเพิ่นมักเบิ่ง ให้ผู้ข้อยได้เฮ็ดตามอำเภอใจผู้ข้อยแหน่ ถ้ามันผิดถ้ามันเป็นหยังก็มันเป็นเรื่องของผู้ข้อยดอกเนาะขอขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเด้อพี่น้อง แต่สิ่งที่ผ่านมา มันก็เป็นประสบการณ์ให้ผู้ข้อยได้เรียนรู้ได้รู้แล้วล่ะ ก็สิบ่ให้มันเป็นคือเก่าดอกแม่นหยังก็ได้ อืม แต่ว่าการทำคลิปนี่ขอให้เป็นตัวของตัวเองซะ คือว่าข้อยกับน้องมนต์อยากเฮ็ดหยังนี่ก็ คันที่ข้อยสิไปเฮ็ดตามคนบอกคนสั่งมันมันหลายคน บางคนก็ว่ากินอย่าเสียงดัง กินเสียงดังน่ารำคาญไม่น่าดู อีกบางคนน่ะว่า ทำไมไม่ซื้อไมค์มาใส่ การกินโชว์กินอะไรต้องกินเสียงดังๆให้คนได้ยิน ป้าไม่ค่อยได้ยินแม่ไม่ค่อยได้ยิน เราก็เอาใจคนบ่ถูกพี่น้อง จนว่าเพิ่นส่งไมค์มาให้ข้อยก็ยังมี หากข้อยใส่มามันก็หลายปีตามหยังไปมันก็ร้างก็หลุดร่อนไป ข้อยก็เคยใส่ อืม เอาเป็นว่าร้อยพ่อพันแม่เอาเป็นว่าเราเบิ่งช่องใดเราก็ ให้เกียรติเจ้าของช่องเพิ่นนำโดยการว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้เราเบิ่งเราก็เบิ่งไป เออ เราก็มีสิทธิ์แนะนำได้ อันใดมันดีข้อยก็เอามาปรับปรุง บ่แม่นว่าข้อยบ่เอาคอมเมนต์ เอฟ ซี มาเดะ ข้อยปรับปรุงหมดแต่พี่น้องว่า ตั้งกับข้าวหน้าตาแบบนี้มีผักมีอะไรข้อยเอาข้อยเอาความเพิ่นมาล่ะเพิ่นบอกดี เสื้อผ้าก่อนจะออกคลิปเนี่ยรู้จักใส่ให้มันสะอาดสะอ้าน ทรงผมหน้าเผ้าอาบน้ำล้างหน้าก่อนจะมาทำคลิปนี่ข้อยเอาตัวอย่างที่เพิ่นบอก อ่าน้องมนต์ขอเมนูแกงหน่อไม้หน่อยอันใดก็หาได้ก็เอาแม่นบ่แม่แต่ว่า นี่บ่ค่อยเฮ็ดตามเด้เอาบ่าวเพชรซอยจุให้กินหน่อยอะข้อยเฮ็ด ถ้าบ่าวเพชรล้มวัวกินกับพ่อแม่พี่น้องหน่อยบ่าวเพชรเป็นคนเลี้ยงเลยนะ อ้าวคันแบบนี้เขาเฮ็ดได้บ่บัดนี้เอาเอาแม่จะลองตอบดู เอารับแล้วบ่ <laughs> เออ มันก็เฮ็ดให้บ่ได้ เอาเป็นว่าก็เฮ็ดตามกำลังข้อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตามกำลังเฮ็ดตาม ตามสไตล์ของข้อยก็เฮ็ดได้นะพี่น้องข้อยสิไปเอาคนหลายคนมันก็
เอามาละโทรศัพท์บอกแม่เร็ว
สุภาษิตเนาะเพิ่นว่าคันเราเฮ็ดให้ถูกใจคนอื่นน่ะมันหลายคนเราเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ถูกใจเจ้าของถ้ามันได้ แต่ว่าเราก็ต้องเอาคนที่รักเราคนที่บ่รักเราเราก็ปล่อยผ่านเนาะแต่ว่าก็อยากให้เบิ่งหมดทุกคนพี่น้องโอเคแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ